สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย วันนี้ เสนอกางเกงขาสั้นขาบานค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้ เขาต้องการว่า ไม่เอาตรงนี้ค่ะ ไม่เอา มันน่าจะให้ดูใกล้ๆนะคะ มันจะมีจีบนะคะ จีบตรงนี้นะคะ ไม่เอาจีบนี่ แล้วก็ทำขาให้มันเล็กลงหน่อย ให้มันดู กระทัดรัดทะมัดทะแมงนะคะ จะมาทำให้ดูว่าเราจะสามารถทำได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเลาะ เลาะตรงนี้ออกก่อนนะคะ เลาะตรงขอบเอวเนี่ยค่ะ ออก นี่มาดามก็เลาะไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ค่ะ เลาะ สองข้างออก นี่ค่ะ ก็เลาะให้ขอบมันหลุด นะคะ แต่ว่าไม่หลุดหมดนะคะ เพื่อการประหยัดเวลาว่าเราเลาะหมดเราก็ต้องเย็บใหม่หมดนะคะ เราก็เอาเฉพาะที่ นี่เลาะตรงนี้เสร็จนะคะ นี่ค่ะ ก็ยืดมันออก มันก็กว้างใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาขีดใหม่ ขีดใหม่ เราก็จะเริ่มกลับ กลับด้านกางเกงออกนะคะ ทีนี้ข้างหน้าเนี่ย เราจะขีดไม่สะดวกเพราะมันติดกระเป๋า เดี๋ยวเราก็ต้องล็อกกระเป๋าออกนิดนึงนะคะ เราก็เลยขีดข้างหลังแทน เราจะเอาเข้าเท่าไหร่ก็กางเกง ขาแคบเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เจ้าของเขาจะเอาเท่าไหร่นะคะ นี่เราก็ เอาเข้าอีกสัก สองเส้น นี้เรามีไม้บรรทัดโค้ง เราก็โค้งเลยค่ะ เพราะว่าตรงสะโพกเนี่ยมันก็จะมีรูปร่างโค้งหน่อยๆ ที่จริงไม้บรรทัดมาดามมันก็ มันหักค่ะ มันก็เหลือเท่านี้ <laughs> นี่ค่ะ สะโพกมันก็จะโค้งหน่อยๆ ก็ธรรมดาผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มันก็จะแข็งแล้วก็ เวลาขาบานมันก็จะดู ไม่สวย มันจะแข็งทื่อๆ มันไม่ทรงตัวเหมือนอย่างอื่น ขาในก็เข้าเหมือนกันนะคะ สองเส้นเหมือนกัน ก็ขีด เราเพิ่งหัดทำหัดแก้ก็ต้องวัด วัดทุกครั้งนะคะเพราะว่า มันจะได้เท่ากัน จะใช้กะ เวลาผ้ามันราคาแพงมันก็จะเสียนะคะ ทีนี้ชิ้นหน้านะคะ มาดามก็จะขีด ขีดไปถึงชายเลยนะคะเพราะว่า กางเกงตัวนี้มันจะบานข้างล่างบานแบบ ไม่สวยไม่ถูกใจว่างั้นเถอะค่ะ ก็เลยขีดลงไปเลย เพื่อจะเก็บความบานของมัน เราจะขีดทั้งสองข้างเลยนะคะ ขีดไปเลย เพื่อจะเย็บเก็บความบานของมัน ทีนี้ก็จะเก็บ ข้างๆด้วย ข้างขาเนี่ยค่ะไม่ใช่ข้างไหนข้างขาก็ขีดลงไป ประมาณสองเซน ให้มันได้รูปทรงนะคะข้างๆด้วย ข้างสะโพกเราก็จะขีดด้วย ไอ้ความกว้างนี่ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ชอบแคบมากเราก็ขีดมากแคบน้อยเราก็ขีดน้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บให้ดูเลย เพื่อความแม่นยำก็จะใช้เข็มหมุดช่วยนะคะ หลังจากที่เราเย็บตรงข้างหน้าแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเย็บตะเข็บข้าง ทั้งสองข้างนะคะข้างซ้ายกับข้างขวา มาดามก็กัดไว้เป็นแนวทางว่าเราจะเย็บไปแค่ไหนนะคะสองข้างเลยก็กัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็เย็บเลย
เพื่อนๆคะ
เราก็เย็บเสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ ขาก็จะเล็กลงแล้วก็ไม่ไม่โทงเทงเหมือนแต่ก่อนนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะ คอมเมนต์มาเลยนะคะมาถามว่าทำยังไง อะไร เย็บตรงไหนเข้าบ้างนะคะ มาดามก็จะไม่ไม่ได้เย็บให้ดูทุกขั้นตอนนะคะเพราะว่ามันจะยาวไปแล้วก็ เออจะทำให้น่าเบื่อ ก็เลยบางบางครั้งก็ข้ามขั้นตอนบ้างนะคะ สวยไหมคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ